Columbia Pictures Aquaverse ร่วมจัดงานประกวดระดับโลก Miss Grand Chonburi สองพันยี่สิบห้า และ Man Hot Star International สองพันยี่สิบสี่ สวนน้ำ Columbia Pictures Aquaverse โดย Mister Liakat Dhanji ประธานกรรมการและ ซี อี โอ ร่วมกับนายจิรวัฒน์ ศุภวัฒน์ศรี ผู้ถือสิทธิ์การร่วมจัดการประกวด Miss Grand Chonburi สองพันยี่สิบห้า และ Man Hot Star International สองพันยี่สิบสี่ ณ สวนน้ำ Columbia Pictures Aquaverse ซึ่งเป็นสถานที่จัดงานระดับโลกที่ครบครันทั้งความสนุกและความบันเทิง งานประกวดครั้งนี้ถือเป็นการสร้างโอกาสในการโปรโมท จังหวัดชลบุรีให้เป็นที่รู้จักในระดับนานาชาติ รวมถึงการเสริมสร้างภาพลักษณ์ของสวนน้ำ Columbia Pictures Aquaverse ในฐานะจุดหมายปลายทางด้านการท่องเที่ยว และความบันเทิงที่ดีที่สุดในประเทศไทย การประกวด Miss Grand Chonburi สองพันยี่สิบห้า จะมีขึ้นในคืนวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเฟ้นหาตัวแทนจากจังหวัดชลบุรี ไปร่วมประกวดในระดับประเทศและระดับโลก ขณะที่การประกวด Man Hot Star International สองพันยี่สิบสี่ รอบชิงชนะเลิศมีผู้เข้าร่วมจาก สิบสี่ ประเทศ เช่น เกาหลี อินเดีย รัสเซีย และไทย โดยมีการคัดเลือกผู้ที่เหมาะสมที่สุดในแต่ละด้าน ด้าน มิสเตอร์เลคเดนจี กล่าวถึงความร่วมมือครั้งนี้ว่า Columbia Pictures Aquaverse รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมระดับนานาชาติ เราเชื่อว่าการเป็นเจ้าภาพครั้งนี้จะช่วยส่งเสริมภาพลักษณ์ของสวนน้ำ และจังหวัดชลบุรีให้เป็นศูนย์กลางด้านการท่องเที่ยว และบันเทิงของไทยในระดับโลกอย่างแน่นอน ทั้งนี้ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวและประชาชนทุกท่านมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมที่จัดขึ้นครั้งนี้ เพื่อสร้างความทรงจำที่น่าประทับใจ และร่วมสนับสนุนการท่องเที่ยวไทยไปพร้อมกัน ผ่านกิจกรรมการเก็บตัวของผู้เข้าประกวดตามแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ อาจสวนน้ำ Columbia Pictures Aquaverse บ้านสุขาวดี กิจกรรมล่องเรือยอชต์ และอื่นๆ ซึ่งถือว่าพื้นที่จังหวัดชลบุรีเป็นอีกหนึ่งเมืองอุตสาหกรรมท่องเที่ยว ที่มีศักยภาพในการดึงดูดนักท่องเที่ยว จากทั่วโลกให้เดินทางเข้ามาเพื่อรับประสบการณ์ที่ดีอีกแห่งหนึ่งในประเทศไทย